มแล้วท่าฝรั่งแล้วท่าฝรั่งวังสีขามนด้ท่าฝรั่งวังสีขามอยู่ในเส้นทางลงนี้ก็จะเห็นนะนะที่ว่าจุดนั้นก็จะเป็นบังกะโลที่ว่าเขามาพักพ่อนมานอนได้เนาะถือว่า ม,ม,มันจ่ตื่นแบบว่าเาเกอมันทันีแห้งมาเห็นบอมันแห้แงไมมาๆๆไปซื้ออรมาเกลือันแมาๆๆถือว่านี่ต่างประเทศเนาะจะมาเที่ยวมาเต็มตูบเลยพี่นาะถือว่าทางแขกต่างประเทศเนาะก็พูดว่าจุดนี้เป็นท่าฝรังร่งรชถื่าเป็นสถานีท่องเที่ยวที่ซื่อโดดังในทั่วโลกเลยทีเดียว บายดียินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องยูทูปสวรรค์นบรรณามือวนนี้ทีมงานซ่องยูทูปสวรรค์นบรรณาจะนำพาทา้าบุสมมารับสมท่าฝรั่ง2015ภายหลังที่ได้นำพาทาบุสมไปรับสมทํำนังแอนมาแล้วมาวันนี้มานี้ข้าพเจ้าจะนำพาทาา้าบุสมมารับสมท่าข้อัปมารับสมสถานที่ท่องเที่ยวท่าฝรัง่งนะอยู่เมืองท่าแขกแขวงขาม้นเซิงระยะทางห่างจากเทศบาลเมืองมาตามเส้นทาง12บีเหนาะเพียง ประมาณ12กิโลเมตรพี่น,น้องนี่อยู่ทางเบื้องหลังพ่อข้าเองก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนฮับสมอยู่ท่าฝรั่งก็จะไปติดตามมาสมขอขฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสองสวรรค์บานาเด้อจะได้ฮับคลิปวิดีโอใหม่มาให้บรรดาท่านผูผ้ชมฮับชมไปนะครับฮมบสมพักผ่อนพี่เนาะในบริเวณรอบนอกก็จะเห็นเป็นบนสถานที่จอดรถกว้างขวางพอสมควรพี่นอ้อง นี่ี่ว่าสถานที่นี้ก็เป็นบ่อนหนึ่งที่ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจากภายในและต่างประเทศที่หู้จักกันดีนั่นก็คือท่าฝรั่งวังสีขามนั่นเองเอว่าเป็นหอผาสูง,งสุดสายตาพี่น้องพุทธจันาพาลุ่ไปพุทธเป็นทางเข้าไป ก่อนอื่นต้องขอขอบใจ FC ทุกคนที่ให้การสนับสนุนซ่อง YouTube สวัสด์บรรณาด้วยดีเสมอมาเรื่องมรตราอดปุสมเมื่อนนี้ก็เป็นวันที่10เดือน2ปี2000ก็ถือว่าภาพบรรยากาศี่ก็มีแขกกำลังทยอยเข้ามาท่องเที่ยวเลยพี่น้อง ยินดีต้อนรับประตูขู่เขาท่าฝรัง่งพระลาวที่เข้ามาข้างไหนก็จะเห็นผู้คนขายอของที่แล้วเนี่ยจะเป็นติดเขา้าเขา้านี่จะอยู่ในเมืองส่วนไหนเครื่องนุ่งของที่นี่ขันยุตุขันยุ ขยุสัดหายเงอยู่ประเทศลาวมีแต่อยู่แข่งขงมวนแข่งเดียวเท่านั้นตัวขยุหืมบอกเพิ่นเห็ดหูบตัวขันยุขูบขยุมันบัเป็นหนูเลยลูกนี่เบืองนอกเออไปเบิ่งไปถ่ายถ่าย,ถ,ายถ่ายไปดูถ่ายใกล้แท้เอาใกล้ไหมถ่ายใกล้ๆแล้วเออเอารถ อรรถอารถุทุกคนเฮ้ยพอแล้วท่าฝรัร่งแล้วท,ท,ท่วทาฝรั่งวังสี่ขามนีท่าฝรั่งวังสี่ขามอ,อยู่ในเส้นทางลงนี่ก็จะเห็นนานาแผนที่แหล่งท่องเที่ยวพี่น้องเนะาะเทว่าจะเป็นการบอกรายละเอียดแผนที่แหล่งท่องเที่ยวท่าฝรั่งก็คือจุดนี้บริเวณนั่งตูบดินห้องน้ำอ่าท่านอยู่ที่นี้นี่เขาอยู่นี้นี่ นี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้านอาหารบอรจอรรถใหญ่เบื้งนอกที่พักบังกะโลทั่วไปที่พักบังกะโลลอยน้ำไปบัดนี้อือ่แม่นละรถจอดอยู่นี่นี่เป็นจุดนี้ก็จะเปเห็นเป็นป้ายกฎระเบียบแหล่งท่องเที่ยวท่าฝรั่ง จะปีทางภาษาลาวและภาษาอังกฤษเนาะถือว่าทุกคนมานี้ต้องได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เพิ่นได้กำหนดไว้อยู่ในนี้อยู่ทางเข้าบ่อนขว้าข้ามน้ำดนหรือว่าท่าฝรั่งนั่นเองต้องได้มาอ่านมาห้ามนี่ถือว่าค่าบริการในวันที่10เดือน2 2 0 0 5 ค่าบริการเหือยักตัวเศษเก้าสิบห้าพันกิบลจำกัดเวลานอกจากอยู่ในเหือเพหรือว่าอยู่ในตูบในน้ำแล้วอยู่ในเขตบ,บริเวณหอบนอกกันยังมีตูบเอาเครไฟมีโต๊ะที่ว่า รับไซบริการทานที่อยู่ในส่วนเบื้องถึงนี่คือว่าเป็นตู้ซีมังที่ว่าพัน้กอ่อไว้ทื่ว่าบรรยากาศดีพอสมกวรเนเนาะอ,อากาศเย็นเย็นไปเน,น,นาะในแต่ละตู้แต่ละตู้ก็ในคือด้านผู้ชมที่เห็นอยู่ในนี้เราสามารถประมาและซื้ออาหารอยู่ภายในอ,อยู่ในเองนี้เพิ่งจะจะมีอาหารอาหารอาหารไว้คอยบริการทาน,ท,านที่ว่าสั่งได้ ้ไปขอไปว่าไปเด้อเมนท่อนี้นึ่งเดี๋ยวปวดหัวหายเด้อเนี่ยเจ้าเข้าไปอยู่ขวอยูนี่เอาใช้บ้างเถอะจุดเด่นก็คือปลาแหละจุดเด่นที่ว่าให้เราได้ชมได้เห็นนะนะที่ว่าสวยงามพี่เนาะเนี่เป็นปลาที่ว่าธรรมชาติเป็นธรรมชาติเลยเนี่ยลูกจะไปเฮ้ยบอกอันประตูปลาเนี่ยใหญ่ละมาตอนนั้นตัวนี้น้อมามาปีนี้ใหญ่ละ เปลี่ยนปลาธรรมชาติไฮะแม่นเลยจะเป็นบางกะโลตัวนั้นเป็นบนหักบนซุนบนนอนบักใหญ่ๆละบักกีนี้ติดกี่ตัวได้เด็กมามาปีนี้ใหญ่เลยเด้ใหญ่เลยใหญ่ละป้ายใหญ่ป้าปากใหญ ก็ป๋านี่เต็กี้บ่มิตวใหี่ตัวนั้นก็งามเนาะนี่เคยใหม่เนาะตัวนี่ยาอยู่เมืองเฟืองเลยตัวนั้นเป็นเขาแม่แม่นมาพักแบบอยู่เมืองเฟืองเลยจะเป็นถ้าว่าเป็นจัดงานนี่ๆเขาสมัครเป็นทอาหารเดียลูกจับดีเ้อโทรศัพท์ตกเย็บตกเลยแต่คือเป็นาที่อยากนั่งเือไปรถเือไปรถลง อ,อันน่ะบ้าป,าปาลาทูสะออนวาไลว่าสิลงไปถ่ายอยู่ใกล้ๆก่อนพูดเ้อตุกพละละไปเอาปลาอยู่ใกล้ๆมาให้ผู้ชม ไปถ่ายปลาอยู่ไกลๆพี่น้องเออนี่นี่ประธานาธิบดีพาพเจ้าก็ได้ลงมาอยู่ใกล้ๆเห็ดป่าปใกล้นี่เป็นปลาธรรมศาสตร์ปลาสงวนอยู่ออท่าฝรัง่งเมืองท่าแขกแคว้นขามวน สวยงามพี่น้องตัวใดกับตัวบักใหญ่ๆก่อนอื่นต้องขอขอบใจเอฟซี FC นะฮักทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่องอยูทูบสวรรค์บรรณาเดอ้อพี่น้องเพื่อจะได้รับคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทีมงานได้อัปเดตในตแต่ละระ,ะยะมาให้บรรณาทิการสมได้ครับสม,มจุดพิเศษดังกล่าวนี่ก็จะเป็นสองฝากนะฝากซ้ายและขวาก็จะเห็นผาที่เอ ท่านผสมได้เห็นอยู่ในนี้ถือว่าอากาศในเย็นสุดซึ้นอากาศสดพี่น้องสะออนปลาธรรมศาสติตัวบักใหญ่เป็นปากปากเป็นอย่างไรท่านผสมนี่เขาก็าจะได้ลงมาดูชุดนี่ปลาตัวบักใหญ่ไปได้กลับซ่องหาบนหน้าก่อนพี่น้อง าพ้าลางที่ได้หับสมปลาแล้ววันนีจ้จะสอกหาสถานที่นั่งพักพอนออมีตด็โตบักง่ๆ ถือว่าจุดนั้นก็จะเป็นบังกะโลที่ว่าเขามาพักพรอน,น,นมานอนได้เนาะทือว่าปิดบนตากอากาศผ่อนคลายถือว่าเอาอากาศสดชื่นอยู่ในเขตท่องเที่ยวท่าฝรั่งรีสอร์ทที่อยู่เมืองตะแขกแข้งข,งของมอน,อนี่เนาะอใจ

อันนี้ยังโชคดีเขามายามนี้มันจะเห็นถ้าเป็นยามฝนแล้วว่ามันน้ำคุ่นน้ำคุ่นมันมันอยู่เลยแนะเขาอยู่นะเดี๋ยวซีใบใส่แบบกูไปได้นำได้อยู่ได้กินจกเใช่ไหมันน้ำท่วมหมรสีมาคือเก่าฮะง้อม มขย้นก็ือนันใหน้าละมือมือปลาในตัวปลาวงเียนปลาเผาคือกันว่ะลายคือกันอันนี้ตัวใหญ่นักใหญ่คือกันตัวอ่าถูกหวานแห่ได้เลยแห่ขาดบอกนี่ตุ๊บ ตะกี้บนมีตัวใหญ่ตัวใหญ่นเอ้ยมันตื่นแบบนั้นซิแฟนมันเมือนลมันึงหมดแล้วงเหมือนแล้วมาน่เหมือนแลวนเหมือมันดหือนันเหอแ้มัหนแ้มัหมมัเหมืนมันมแวมัหมัหหมืมันเหมนมาือมันเห้วมันมนแห้ัมมันเห็นมือเามน้น๊ ปุ๊บมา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 อยวดีมือไปบรรทุกเลยใคเมื่อลงอืมมันว่าเขาสิให้อาหารมันเบึองโทษทรท์ด้เลยไอ้ชินโทษทราบด้วยแล้วมันละมัน ตกกระปเป๋าลยแล้วกระปเป๋าเลย <c oughs> ประสบถามรถขี่เฮือกอะไรเป็นเที่ยวเทอร์ได้แบบอืมอืม <c oughs> อลูกยิ้มุบกขี่ที่อีละนี่ขี่เฮือกบอลลินขี่เฮือกอ่ะโบ,อบกขี่แล้วแล้ว เป็นยังไงท่านผู้ชมั่นก็คือข้าพเจ้าได้นำเอาวิดีโออยู่ในเขตท่าฝรั่งก็มาให้มาทธานุาผู้ชมดูว่าได้เห็นภาพงามๆพี่น้องจะเป็นปลาเป็นปลาธรรมชาติพี่น้องข้าพเจ้ามาขึ้นยืนอยูย่จุดนี้ก็จะเห็นขป็นขั้วข้ามมาเนาะ อยู่ในแคมน้นะมันก็จะเป็นหานอาหารอยู่แก่แคมทานี่เลยนี่คือปรรดาธรรมสุขเห็นอยู่ในนี้อ่าตอนนี้ข้า,าเจ้าย่างมาอยู่ในจุดนี้จะเอาเป็นมุม360มาให้บรรดาธรรมสมนะครับสมอ่าหมูปลาพี่นอ้องถือว่านำใส่ง่ายแม่นแม่นแม่นเอาด้านหนังเลยเป็น แบบมันนี่ยคืออยู่ในสำนึกคุณอยากไปเบิ่งใกล้ๆบัดนี้เขาไปนั่งพุ่นเาเอาตูบได้ตูบหนึ่งเบิ่งเข้าเบิ่งเอาเบิ่งไดเบิ้งหนึ่งในตูบมันยาวบ่หมูสามร้อยหกสิบเราเอาเลือกรถได้เลือกรถเออไม่ได้ก็ได้ถือไปน้ำลึจะน้อยลึกก็ได้น้ำอุ้ย มีการบริการอาหารพี่นอ้องสั่งได้เดี<ป>๋ยวสองหาบนลงไปถ่ายอยู่รูมกันไปถ่ายไปถ่ายไกลๆฮะ,ะมาฮอดีนี้จะนำพนาผู้สมไปเบิ่งในตูกในตูกต่างๆจะมีผู้คนมาท่องเที่ยวหลายจะเป็นทางแขกทางภายในและต่างประเทศเข้ามาับสม ผ่อนคลายบรรยากาศในมือพักผ่อนพี่น้องนี่ก็จะเห็นต่างประเทศเต็มพี่น้องที่มาลีนมาเที่ยวมาหับชมในท่าฝรั่งแห่งนี้คนเดินตอขอขอบใจเอฟซีนะฮบทุกคนที่ให้การสนับสนุนส่องยูทูบสัมบัตบรราด้วยดีเสมอมาเนอร์บรรดาทัศน์เพื่อจะได้ให้มาดาลใจในการสร้างสรรคลิปวิดีโอในตอนต่อไปพี่น้อง ือว่าบรรยากาศนีนคึกคืนผสมกันพี่นองว่าในจุดทางหน้าก็จะเป็นเป็นเฮือแพรนะเฮือแพรเป็นบรรพักเป็นบ่นนบอนพักพี่น้อง คนนั้นก็จะเป็นเหงอแพล ถือว่านี่ต่างประเทศเนาะจะมาเที่ยวมาเต็มตูบเลยพี่เนอะถือว่าทางแขกต่างประเทศเนาะก็พูดว่าจุดนี้เป็นท่าฝรัร่งรีสร์ชถือว่าเป็นสถานีท่องเที่ยวที่ซื่อด่งดังในทั่วโลกเลยทีเดียว วันนี้ข้าพเจ้าจะนำพาธรามสุม้ชมยาไปสุดอยู่พุ่นเราจะกลับมาพีเนอะไปเบิ่งวันในบริเวณนั้นจะมีแขกมานาาั่งพักผ่อนหลายบอกไปขุนยาปไปสุดแล้วกลับมา ยังแล้วบึ้งตัวสับไปบ่ฮุบคืดฮุบคืดฮุบฮะเมื่อไปอันอันนั้นมาอีกเอาเอาไปไปบัดนี้นะเออได้ละได้ละไปขึ้นบ่แบดนี้ ไปย่างพอพุ้นกับพี่น่อยจะเด้กลับอ่าภายลังที่ว่ายากสุดนี่นนะกับเจ้าก็จะเดินเดินกลับเนอะมาเบิ่งในเขตบริเวณน,นี้นี่ที่ว่าค่อนข้างเริ่มมีแขกเข้ามาท่องเที่ยวหลายนีย่จะมีหมูปลา จะได้ส,ดสดะสมมหฮอนนี่การนำเสนอวิดีโออยู่ที่ท่าฟรั่งสินสุดเพียงเท่านี้วันนี้จะนำพาทับสมไปทับสมทำผ้าแล้วก็ทำประเสรอมอบ๊ายบาย the cave